เอาล่ะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกัสเองนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมเป็นวันที่เรานั้น จะประกาศ คนที่ได้รางวัล Godly เก่านะครับผมซึ่ง คลิปนี้ก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลา 13 วันนั่นคือเกือบ2อาทิตย์นั่นเองซึ่งตอนแรกผมจะทำตั้งแต่7วันที่แล้วนะ และซึ่ง เปลี่ยนใจละเอาเกือบ2อาทิตย์ดีกว่าเผื่อบางคนเขากำลังอันนี้อยู่นะครับผม แล้วผมได้ทำการประกาศปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมว่า ปิดรับแล้วนะครับโอเคนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะทำการเริ่มแจกกันนะฮะเราจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะฮะว่าแต่ละคนนั้นพิมพ์มาแต่ละคนนั้นรู้จักผมเพราะว่าอะไรกันหรืออะไรยังไงนะครับผมซึ่งถ้าไม่มีคอมเมนต์ใครก็ขอโทษด้วยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะมี ครบแล้วนะครับผมนะโอเค มาเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับผม อันไหนคือคอมเมนต์แรกวะเอาจากล่าสุดเลยกันนะผม นี่โอเคครับผม เริ่มจากที่คนแรกนะผมคุณแจ็คโฟนขีด FI6PC นะฮะน่าจะอ่านถูกนะครับผม ผมดูพี่คลิปแรกอันนี้ชื่อผมครับ POPP JK3 ขอให้พี่ได้ 2,000 ซับเร็วๆนะครับผมคอยดูพี่อยู่ ดูคนแรกเหรออุ้ยขอบคุณมากๆครับผมสำหรับ 2,000 ซับเอ้ยใช่ดิที่มาดูผมอุ้ย นะฮะ คนต่อไปนะผมกับคุณ DO-FT7SI นะครับผม รู้จักเพราะพี่ตอนที่โดน ตอนที่ TTT โดนบิดโดนปิดอ๋อไม่ใช่โดนบิด โดนปิดโอ้โหโอ้ยกดอะไรเนี่ย โดนปิดครับสาเหตุที่เข้ามาดูเพราะอยากรู้ว่าทำไม TTD ถึงโดนปิดชื่อ QPMH096 ครับขอให้พี่ถึง 2,000 ซับไว้นะครับผมขอบคุณครับ อุ้ยช่วงนั้นเหรอ TTD โดนปิดเดี๋ยวก็ช่วงที่แบบว่า เรียกว่าไงดีอ่ะก็ปิดไปนานพอสมควรนะเกือบเดือนเลยมั้งน่ะ โอเคผมมาคอมเมนต์ต่อมาผมของคุณ AZIN Play นะครับผม M น่าจะอ่านถูกนะฮะพี่ครับผมขอได้ไหมสาเหตุที่เข้ามาดูพี่เพราะตอนที่ TTD โดนปิดครับอุ้ยทอเลยโทษที่เป็นต้นปิดอ๋อชื่อแซนบ็อกวายอุ้ย แล้วนะโอเคแซนบ็อก YUNPS โอเคฮะ โดนปิดมาขอให้ได้นะครับ 2,000 ซับเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม และนี่อะไรเนี่ย for puncture อะไรเนี่ยอันนี้ครับอันนี้ ผมชื่อ BB Barbecue 3828ครับรู้จักพี่ตอนอยู่ในคลิป รู้จักตอนพี่อยู่ในคลิปผมก็อยู่ในคลิปตลอดดิผมเป็นเจ้าของช่อง <laughs> อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็ ผมขายสอบ เอาซานต้ามาโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับ ผมมีอยู่แล้วเอาเพิ่มได้ไหมเอาเพิ่มได้นะแต่เองไม่ได้ใส่ชื่อมาให้ไว้อ่ะอันเองก็อดไปแล้วกันนะเองไม่ได้ใส่ชื่อมาไว้ นะ ต่อมาผมคุณ user ขีด cu5if9en9y ชื่อแต่ละคนยาวจัด ผมชื่อนนท์เอ้ยอันนี้ผมเห็นตอนไหนไลฟ์ ผมรู้จักพี่ตอนไลฟ์ Toilet Tower Defense ครับตอนที่เกมเปิดใหม่ๆครับอุ้ยอันนี้ไอคนนี้เขาอยู่ตั้งแต่ช่วงแรกผมจำได้อยู่นะก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับผม โอเคผมคนต่อมาคุณมารุขีดโม9 YK นะผม ชื่อ GCGKUU ครับผมรู้จักพี่ตอนไลฟ์ map นี้หวังว่าจะถึง 2,000K sub ไวๆนะครับผมหวังว่าผมจะได้ Godly นะขอบคุณมากโอเคฮะ คนต่อมาผมของคุณ user ขีด bs จุด3จุดแล้วก็จุดใหญ่จุดหนึ่งนะฮะ ชื่อ God G Man 1980 นิ้วรู้จักพี่ตอนไลฟ์จนกว่าจะ900 sub อุ้ยจนกว่าจะ900 sub เมื่อกี้นี่อยู่ ต่อมาผมคุณ SAIR ซาลาแมนใช่ไหม ซาลายาแมนน่าจะอ่านถูกมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ชื่อไอคาน IKARN ใครรู้จักตอนที่ไลฟ์จนกว่าจะ1,000 sub อุ้ยขอบคุณนะครับผม คนต่อมาผมไม่อ่านชื่อเลยนะผม ชื่อ RUOK เฮ้ย RUOK นี่ไงนายนะ DJROV รู้จักตอนไลฟ์จนกว่าพันจะ sub จนกว่าพัน sub อุ้ยขอบคุณครับผม คนต่อมาผมชื่อ DICNEUEXR ครับ ต่อคลิปแรก NRV หุ้ยคนนี้เขามาแปลกครับคนอื่นเขามา Toilet Tower Defense คนนี้เขามา ROV ครับ ซึ่งผมจะพูดไปก่อนเลยว่า ROV คือคลิปที่ผมอัดไว้ปีนึงแล้วผมเพิ่งมาเล่นเว้ยคือแบบเป็นคลิปที่ เฮ้ยถ้าเกิดคุณดูอยากให้ผมเล่น ROV ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะก็สวัสดีว่าก็ตอนนี้ก็ คอมก็เรียกว่าไงอ่ะผมไม่ได้เปิดบ่อยด้วยความที่อากาศมันร้อนแล้วซึ่ง คือ ด้วยความที่ผมพูดตรงๆเลยนะว่าช่วงนี้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปในคอมบ่อยนะก็มีเหตุผลอย่างที่ว่าบ้านผมอ่ะมันเป็นแบบเรียกว่าไงอยู่ในป่าเว้ยแล้วคือแบบสัญญาณเน็ตคือมันก็ดีแหละแต่แค่มันไม่ดีตรงที่แค่ว่าคือด้วยความที่สภาพอากาศเนาะมันก็จะ40องศานะด้วยความที่ถ้าเกิดผมเปิดคอมไม่นานๆมันก็คงไม่ไหวอ่ะ ขนาด stream เกมคอมผมมันก็ยังร้อนมากๆอะนะอันนี้แค่เปิดธรรมดามันก็ยังร้อนแล้วอะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมก็รอให้อุณหภูมิมาอะไรครั้งนี้ก่อนด้วยความที่ตอนนี้คิดว่าผมก็น่าจะติดแอร์เขามีแผนว่าจะติดแอร์อยู่ก็เดี๋ยวรอติดแอร์ติดอะไรเรียบร้อยก่อนก็เดี๋ยวดูก่อนก็อยาก stream นะแต่ผมหาเวลาว่าง stream ให้แต่ช่วงนี้อัดคลิปก็คงเล่นใน iPad ไปก่อนแล้วกันนะก็คลิปแนวอาจจะแปลกๆนะแต่ขออัดใน iPad ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า เรียกว่าไงดี iPad มันสามารถเสถียรและนี้ได้มากกว่า ก็นี่เนี่ยมันก็มีปัญหานิดนึงก็ไม่มีอะไรมากครับผมที่ผมให้ได้ stream ก็ประมาณนี้นะครับผมมาคนต่อมาคุณเกโนหนึ่งเป็นคนสุดท้ายนะครับผม ผมชื่อ APPV 100ขอให้2,000 sub ไวๆนะครับ ดูคลิปแรกจนกว่าไลค์จะ1,000 sub นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากนะครับผมโอเคมา ครับผมเราจะทำการเริ่มการประกาศของผม โดยที่ผมนั้น จะทำการใช้เว็บนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่เว็บที่เราจะทำการสุ่มกันเลยครับผม โอเคครับผมเราทำการใช้เว็บนี้นะครับผมในการใส่นะครับโอเคเราจะทำการใส่ลิงก์มาก่อนนะครับผมลิงก์ช่อง YouTube นะครับผม โอเคผมนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะครับผมคนที่จะได้รางวัล ชนะเลิศซูเปอร์ไซย่า Ultimate Godly เก่าไปนะครับผม โอเคนะ เราจะทำการกดเฟซเลยนะครับผมถูกว่า <laughs> เฮ้ยกูไม่เก่งอังกฤษโอเคผม เราจะเริ่มกดนะครับผม3 2 1อ๋อกด continue ใช่ไหมกดเลย โอเคผมรอสักครู่มีทั้งหมด18คอมเมนต์ Pick a winner โอเคนี่อันนี้ของจริงแล้วนี่ของจริงนะโอ้ยผมไม่เคยใช้ ทั้งหมดคน1ใน18คอมเมนต์เมื่อกี้นะครับผมจะมีคนได้รางวัล Godly เก่าไปเพียงแค่คนเดียวนะครับผม เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นะครับผม ใครจะได้อยากรู้อะไรเงี้ยมาผมมาเลยกดเลยผม Pick a winner 3 2 1อ้าวกดไม่ดูโอเคครับผมอ้าว ขอให้เป็นจริงนะครับ <laughs> นี่มันมาจากไหนนี่กูไม่เห็นเดี๋ยว นะ เดี๋ยวเองมาจากไหนเนี่ยขอให้เป็นจริงนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมขอกลับไปที่ YouTube แป๊บ นะ ขอให้เป็นจริงนะครับไอ้นี่ โอ้โห ไอ้ทำไมช่องผมมันต้องมีอะไรแปลกๆตลอดเลยวะเอ้ยคุณดูนะมันมีประมาณที่ผมตัดอันนี้เป็น1 2 3จะมีทั้งหมด15 เอ้ย14คอมเมนต์ดิมีแต่นี้อันนี้1ด้วย ประมาณ13 14คอมเมนต์เว้ยที่มันเข้าร่วมกิจกรรมจริงเว้ยและนี่คือเขาแบบ <laughs> เขามาพิมพ์ว่าขอให้เป็นจริงนะครับเฮ้ยแสดงว่าคนนี้ก็มีโอกาสได้เพราะว่าคุณข้างล่างนี่ดันได้ไปแล้ว ก็ <laughs> ถ้าเป็นอะไรโจ๊กโจ๊กนี่นะโอเคมาอันนี้ของจริงนี่เมื่อกี้หลอกไม่กี้หลอกโอเคผมใครจะเป็นคนได้ Pick a winner 3 2 1อันนี้ของจริงแล้วไอ้เมื่อกี้แม่งมั่วส่ง3 2 1 แบบ เดี๋ยว คอมเมนต์มึงมีเป็น10คอมเมนต์ไปกองอยู่กับเมนต์แรกเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว ไอ้ เฮ้ยกูขำว่าเอาไม่อันนี้ของจริงแล้ว16คอมเมนต์นี้เป็นของจริงครับผมโอเคมาเอาใหม่3 2 1อันนี้คนได้จริงๆแล้วไอ้เมื่อกี้แม่ง เอาใหม่นะ3 2 1โอเคครับผม คนที่ได้รางวัลไปครับผมคือคุณ RU O K D J R O V นะครับผม โอเคครับผมซึ่งคลิปนี้ปล่อยไปนะครับผม ขอให้คุณ user นี้ผมมารายงานตัวรับตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ส่งตัวนะผมจะให้เวลานะครับผมหลังจากลงคลิปเป็นเวลา3วันนะครับผมถ้าเกิดว่าถึง3วันแล้วไม่มาพิมพ์นะครับผมถ้าเกิดเขามาพิมพ์เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ครับผมโอเคนะก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับผมที่ได้นะครับผม ขอบคุณต้องขอบคุณคนที่เหลือไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมพอดีว่ากิจกรรมก็มีเยอะแยะนะฮะในช่องเราก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมจริงๆนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้มีอะไรแบบมากมายแล้วนะผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมสนุกกิจกรรมนะครับผมขอบคุณที่มาสร้างสีสันขอบคุณที่มานี่ด้วยผมก็ขอบคุณมากเลยนะ 1,000 ซับได้ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีผมในวันนี้นะก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมวันนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วผมสำหรับวันสงกรานต์มันเลยสงกรานต์มาแล้วก็อวยพรย้อนหลังกันนะใครที่ไปเล่นน้ำเล่นอะไรมาก็ นี่ด้วยครับผมระวังระวังนิดนึงนะก็ผมก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์มาแล้วไปเล่นมาที่สยามก็ไปเล่นมาคนเดียวก็ตามสเต็ปครับไม่มีเพื่อนนะครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีแต่เพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง 2,000 ซับด้วยนะครับผมขอให้คนดูใครที่ไม่ได้นะใครที่ไม่ได้ก็รอเล่นกิจกรรมอื่นนะ ก็ไม่ต้องเศร้าเสียใจไปแล้วนะผมมีแจกเยอะแยะเลยคนนี้นะผมหลังจากลงคลิปไปแล้วให้มาพิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปนะผมเจอกันปวดขี้มากเลย